ครับเราได้ยินกระแสข่าวการปรับครม.รัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำไป แล้วก็ระหว่างสงกรานต์กระแส การปรับครม.ก็ ดังมากยิ่งขึ้นแรงมากยิ่งขึ้น เราก็เห็นภาพชัด ว่ามีการวิ่งเต้นกัน มีการล็อบบี้กัน มีการพยายามที่จะรักษาเก้าอี้ของตัวเอง เห็นได้จากการที่มีรัฐมนตรีที่จะถูกปรับออก รัฐมนตรีคนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรี รวมไปถึงสสพรรคเพื่อไทย ก็จะไปห้อมล้อม ไปพบคุณทักษิณที่หมู่บ้านกรีนวัลเล่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อต้องการที่จะให้ คุณทักษิณสนับสนุนช่วยเหลือ ทั้งรักษาเก้าอี้ไว้แล้วก็ทั้งที่จะไปมีตำแหน่งใหม่ นะครับ ภาพเหล่านี้ ปรากฏเห็นชัดและปฏิเสธไม่ได้ว่า ข่าวการปรับครม.เริ่มเป็นความจริง หลังจากนั้นหลังจากสงกรานต์แล้วคุณเศรษฐาก็เข้าบ้านจันทร์สองล่า เพื่อไปรดน้ำสงกรานต์ คุณทักษิณ สิ่งที่หลายคนคิดก็คือว่าในวันนั้นต้องมีการพูดคุยเรื่องการปรับครม.เป็นการรับสัญญาณเป็นการรับโพย จากคุณทักษิณมาหรือไม่ แน่นอนที่สุดแหละ คุณทักษิณคือผู้มีอำนาจตัวจริงของพรรคเพื่อไทยผู้อยู่เบื้องหลังรัฐบาลชุดนี้ มีบทบาทสำคัญในการปรับครม.เพียงแต่ว่าคุณเศรษฐาจะยอมรับความจริงหรือไม่ หลังจาก กระแสการปรับครม.ทอดยาวออกมาก็เปิดโอกาสให้คนที่จะเสียตำแหน่งก็พยายามวิ่งเต้นล็อบบี้เพื่อเกาะเก้าอี้รักษาตำแหน่งตัวเองไว้ เห็นจากการมีรัฐมนตรีสายนายใหญ่ สายนายหญิง สายเจใหญ่สายนายกยิ่งลักษณ์ หรือบางคนวิ่งเข้าหาคุณเศรษฐาโดยตรงก็มี ก็เลยทำให้ ข่าวออกมาค่อนข้างสับสน ว่าบางคนสายแข็งบางคนเจอของแข็งบางคนเหนียวบ้างอยู่กับที่บ้างไม่ถูกปรับบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการช่วงชิงอำนาจรักษาเก้าอี้ของตัวเองคนที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็เสพติดอำนาจก็อยากจะอยู่ในรัฐมนตรีต่อ ไอ้คนที่ไม่เคยเป็นก็อยากจะเป็นถึงคิวก็พยายามผลักดันตัวเองวิ่งเต้นเข้าหาผู้ มีบทบาทหรือว่าผู้มีบารมีในพรรคเพื่อจะดันตัวเอง ฤดูกาลเช่นนี้เขาเรียกว่าเป็นฤดูกาลแย่งชามข้าว ซึ่งก็น่าจะรู้อยู่ว่าการแย่งชามข้าวหมายถึงอะไร นะครับ เพราะผมก็คิดว่านักการเมืองก็ไม่ต่างอะไรกับ สัตว์เลี้ยงบางชนิดนะครับ นะครับเห็นอะไรที่อยากจะได้อยากจะกินก็ต้องแย่งกัน ตำแหน่งทางการเมืองก็เหมือนกันก็มีการแย่งกัน เพราะจับตาดูถ้าหากว่า กระแสการปรับครม.การปรับครม.ยังยืดเยื้อไปเช่นนี้นะครับ มันก็ต้องยังวิ่งต่อไป จนกว่าวันที่คุณเศรษฐานำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า ตรงนั้นแล้วจบแล้ว นะยุติแต่ว่าตราบใดยังไม่มีการทูลเกล้าผมเชื่อเหลือเกินว่ายังวิ่งกันอย่างฝุ่นตลบ อย่างแน่นอนครับ